วันนี้เรามีเรื่องราวของคุณพิชัย ชายวัย ห้าสิบ ปี จากจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิตไปชั่วขณะ แต่ระหว่างที่ร่างของเขานอนนิ่งอยู่ในโรงพยาบาล วิญญาณของเขาได้เดินทางไปยังสถานที่สองแห่งที่ไม่ใช่เพียงสถานที่ลี้ลับในจินตนาการ แต่เป็นดินแดนแห่งความจริงที่สะท้อนผลกรรมในชีวิต คุณพิชัยเป็นชายธรรมดาคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ในตำบลแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี เขามีอาชีพเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ เป็นที่รู้จักในฐานะช่างที่มีฝีมือดี ขยันขันแข็ง แต่ลึกๆแล้ว เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องศาสนา หรือสิ่งลี้ลับใดๆ เย็นวันหนึ่ง หลังจากปิดร้าน คุณพิชัยได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าประจำคนหนึ่ง ที่รถจักรยานยนต์เสียอยู่กลางทาง แม้จะค่ำแล้ว เขายังรีบออกไปช่วยทันที เพราะลูกค้าคือคนที่เขารู้จักกันมานาน ระหว่างเดินทางกลับบ้าน หลังจากซ่อมรถให้ลูกค้า ถนนสายเปลี่ยวที่เขาใช้เดินทาง เป็นถนนที่ไม่มีไฟส่องทาง มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถจักรยานยนต์ของเขา และความมืดรอบข้าง ทันใดนั้น รถกระบะคันหนึ่งที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ก็พุ่งเข้าชนเขาเต็มแรง ร่างของเขากระเด็นไปไกลจากจุดเกิดเหตุ และทุกอย่างในโลกของเขาก็มืดสนิท คุณพิชัยเล่าว่า หลังจากที่เขารู้สึกตัวอีกครั้ง เขาเห็นร่างของตัวเองนอนนิ่งอยู่ริมถนน มีชาวบ้านหลายคนวิ่งมาดู แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย เหมือนเขาถูกตัดขาดจากโลกมนุษย์ ขณะที่กำลังงุนงงและสับสน ชายแก่ในชุดขาวปรากฏตัวตรงหน้า ใบหน้าของเขาเคร่งขรึม แต่แฝงไปด้วยความสงบ ชายแก่พูดกับเขาว่า เจ้าต้องตามข้ามา แม้พยายามขัดขืน แต่แรงบางอย่างก็ดึงเขาให้เดินตามชายแก่ไป เขารู้สึกตัวเหมือนตัวเองถูกดึงผ่านอุโมงค์มืดที่ไร้ที่สิ้นสุด เมื่อออกจากอุโมงค์ คุณพิชัยพบว่าตัวเองมายืนอยู่ในที่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน รอบตัวเต็มไปด้วยเปลวไฟสูงตระหง่าน อากาศร้อนจนแทบหายใจไม่ออก และเสียงกรีดร้องดังโหยหวนมาจากทุกทิศทาง สิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากที่สุด คือผู้คนที่กำลังถูกทรมาน บางคนถูกจับโยนลงไปในหลุมไฟ บางคนถูกสิ่งมีชีวิต รูปร่างประหลาด ลากไปผูกไว้กับเสา และเฆี่ยนตี เสียงร้องของพวกเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ชายแก่กล่าวว่านี่คือที่ที่ผู้ทำบาปหนักในชีวิต ผู้ที่ฆ่าคน โกงกิน หรือหลอกลวงผู้อื่น โดยไม่สำนึกผิด นี่คือผลกรรมที่พวกเขาต้องเผชิญ คุณพิชัยรู้สึกหวาดกลัวจับใจ เขามองเห็นบางคนที่ใบหน้าคล้ายกับคนรู้จักในอดีต ภาพเหล่านั้นทำให้เขาหวนนึกถึงสิ่งที่เขาเคยทำผิดในชีวิต หลังจากชายแก่พาเขาออกจากเมืองนรก เขาถูกนำตัวไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง รอบข้างเต็มไปด้วยแสงสว่างและความสงบเงียบ ทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่หลากสีสัน ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ลมพัดเบาๆ นำพากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ คุณพิชัยเห็นผู้คนที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม พวกเขาเดินไปมาอย่างสงบสุข ทุกคนดูเหมือนจะไม่มีความทุกข์หรือความกังวลใดๆ ชายแก่กล่าวว่า นี่คือที่ที่ผู้ที่ทำความดีในชีวิต ผู้ที่สะสมบุญและช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน สถานที่นี้คือรางวัลสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง คุณพิชัยรู้สึกอบอุ่นและสบายใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่คู่ควรกับสถานที่แห่งนี้ ชายแก่หันมาพูดกับเขาว่า เจ้ามีโอกาสกลับไปแก้ไขชีวิต จดจำสิ่งที่เจ้าเห็นไว้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง หากเจ้ายังใช้ชีวิตอย่างประมาท เจ้าจะต้องกลับมาเผชิญกับสิ่งที่เจ้าเห็นในนรกอีก ทันใดนั้น คุณพิชัยรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงกลับอย่างแรง และลืมตาขึ้นมาในห้อง ไอ ซี ยู เสียงของแพทย์และพยาบาลที่ช่วยกันปั๊มหัวใจดังอยู่รอบตัว เขารู้ในตอนนั้นว่าเขาได้รับโอกาสครั้งที่สองในชีวิต ในช่วงที่เขานอนแน่นิ่งอยู่ในโรงพยาบาล น้าสาวของเขาได้ไปบนบานศาลพระภูมิของโรงพยาบาล เธอเล่าว่าฉันจุดธูปเก้าดอก แล้วขอว่าถ้าพี่ชัยยังไม่ถึงคาด ขอให้เขาฟื้นขึ้นมา ฉันจะนำพวงมาลัย น้ำแดง และไก่ต้มมาถวาย หลังจากที่เขาฟื้น น้าสาวก็รีบทำตามคำบนบานทันที เธอเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยดลบันดาลให้เขากลับมา หลังจากเหตุการณ์นี้ คุณพิชัยเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง เขาหันมาทำบุญ สร้างกุศล และช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผมรู้แล้วว่าชีวิตนี้มันสั้น และทุกอย่างที่เราทำจะส่งผลในโลกหลังความตาย ผมไม่อยากกลับไปเจอเมืองนรกอีก และผมอยากได้อยู่ในที่ที่สงบสุข เหมือนเมืองสวรรค์ เรื่องราวนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เตือนเราว่าทุกการกระทำในชีวิตปัจจุบันส่งผลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังความตาย ใช้ชีวิตด้วยความดี เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าวันสุดท้ายของเราจะมาถึงเมื่อไหร่ สำหรับใครที่มีประสบการณ์ลี้ลับแบบนี้ สามารถส่งมาเล่าในช่องนิมิตพิศวง และพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในทุกวัน สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ